จะไปไหนหืมมานี่ชื่อก็โอ้โหเรียบร้อยครับไถต่อ แล้วก็ไถต่อเนื่องครับเป็นไง ไถต่ออีกครับอือหือมันจริงๆโอ้โห ตีไปด้วยคาคลีครับอือหือไส้ติ่งแตกไปแล้ว แค่นี้อย่าพวกจิ้มเข้าไปด้วยฮาคลีครับแตกจะตายได้ดูแยงก็ชืบดอทครับแล้วก็สวดไปด้วยจิ้มไปด้วยฮาคลี แตกเข้าไปครับโอ้โหหงายท้องจังหวะนี้กราบสวัสดีทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแครกเกอร์นะครับคนขอกันมาเยอะแต่ว่าผมก็ไม่พร้อมสักทีนะแต่วันนี้พร้อมแล้วนะครับวันนี้เลเวลเก้าสิบสามนะครับผมเปิดตู้บิ๊กมัมก็ได้มันมา <laughs> ถึงสามตัวด้วยกันเลยโอ้โหเป็นไงทำให้เวลผมเด้งมาขนาดนี้ครับเก้าสิบสาม สาย Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับสายโจมตีก็จะประมาณนี้นะอืมสายหมัดใส่ เอ ที เค ไปเลยไม่ต้องห่วงเลือดติดไปพันหนึ่งนะไปดูในส่วนของแท็กดีกว่าครับผมที่ผมจะใช้เป็น ไอ ดี รองนะตัวนี้ใช้ถึงเจ็ดแท็กนะครับนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อกี้ ซับหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับเพราะใส่ปนกันไปนะเพราะว่าตัวละครนี้ยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมแรกดีกว่าครับในแรง S นะครับว่าจะโหดแค่ไหนนะ <laughs> เพิ่งตายขึ้นมาเลยมาครับผมเรดี้โกครับ ตึงตึงตึงโอ้โหตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะครับหลายๆคนอาจจะชอบนะครับเป็นเมนหลายๆคนเลยตัวเนี้ย มีประโยชน์เยอะนะครับของโปรดประโยชน์เยอะเลยอะตัวนี้ <laughs> กบก่อนครับชึบ เข้าขวาดีกว่าครับ จังหวะนี้ต้องยึดไปก่อนโอ้โหดึงไม่ทันนามิทำไมตัวละครก็ไม่ค่อยมี อี เอ็กซ์ เลยวะ แรงก็ไม่ต่ำนะนี่นี่นี่ทุบไปทีนึง <laughs> พุ่งหนึ่งจืด ออกมาทหารกล้าบิสกิตนี่ไถไถไปดิไถ โอ้โหเป็นไงหงายท้องครับเบโลเบสตี้ จะไปไหนหืมมานี่ชื่อก็โอ้โหเรียบร้อยครับ ใส่ติ่งแตกครับตายครับเมื่อกี้ <laughs> มันต้องอย่างงี้สิลูกดึงไปก่อนครับอ้าวตัวแพ้ทางออกมาแล้วครับบิสมัมเอ้า ตัวคอนวาร์ปอะ เดี๋ยวดึงไปก่อนครับอุ้ย โดนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนสะเก็ดเพื่อนนะครับล้มเลยนี่ทหารบิสกิตออกมาดึงไปก่อนนี่นี่ โอ้โหโดนขาทุงครับ แค่นี้อย่าพวกจิ้มเข้าไปด้วยฮาคลีครับแตกเรียบร้อยโอ้โห นี่ทหารกล้าบิสกิต ไถอาคาอุ้ยโดนสะเก็ดไฟอ้าวตายเหมือนกันครับ อย่าประมาท damage พี่สิอีหนูชื่อก็อีกทีครับโอ้โหเป็นไงแทงเข้าไปไส้ติ่งครับเมื่อกี้ โอ้โหยังโหดครับแคคเกอร์ ไม่ธรรมดานะครับ damage แรงจัดเลยนะ โอ้โหฟูฟ่องด้วยกับผมจังหวะนี้ ว่าไงนิกะไม่ใช่นิกะเดี๋ยวไอฟี่เกียร์สี่นะแต่เราไม่เอานะครับไปเอาเบโรเบสตี้ครับ แทงเข้าไปที่ไส้ติ่งครับอือหือเป็นไงจุกไปดิ อะไรอื้อตีธรรมดานี่โอ้โหจะหมดหลอดเอาครับเป็นไง buff ไปช่วยอะไรมึงอือ buff มึงจะช่วยอะไรอื้อตีเข้าไปด้วยฮาครินี่ดาบกูยาว ตีไปด้วยฮาคริกูมันล้มสามรอบว่าทำไมมันไม่ตายวะ อื้อ ทุบเข้าไปกระทุ้งเข้าไป โอ้โหเลือดเด้งด้วยนะ นี่ต้องปล่อยบิสกิตแล้วล่ะทหารกล้าบิสกิตนี่ไถไปโอ้โหมันยังไม่ตายกะ หมันไส้แล้วนี่จิ้มไปด้วยฮาคริ ต้องให้ใช้ skill ถึงจะตายอ้าวแพ้ทางกับสุดแรงไปเลยครับทหารบิสกิต ไถให้จนมุมไปเลยครับ <laughs> โอ้โหจะตายให้ได้ เป็นไง แพ้ทางกับสุดๆกับบิ๊กมัมคงไม่สู้กับเราแล้วล่ะเอ้ยมึงอะไรเนี่ยกูเคลียร์บิ๊กมัมอยู่ หืม อืมไปเอามันก่อนนะครับ จะไปไหนก็เรียบร้อยเจอส้นเท้าซันจิแตกไปเรียบร้อยนี่ไง แทงเข้าไปอีก <laughs> ไงพวกเรียบร้อยเจอทหารบิสกิตเข้าไปครับ แทงเข้าไปที่โอเด้งอีกทีนึงโอ้โหโคตรโหดกูคิวไว้เท่าไหร่กันวะเนี่ย โอ้โหจะตายให้ได้ครับเพื่อน โอ้โหคมๆครับเกมแรก อืมมันอาจจะไม่ได้เจอ อี เอ็กซ์ นะแต่ตาแรกนี้มันค่อนข้างที่จะ ไก่ไปนิดนะครับทั้งทีมเราทั้งทีมมันนะไม่ใช่บอทนะแต่เป็นคนนะแต่ว่าเอาตัวเลยมาเล่นกันก็ไม่รู้นะดูดิ คิวไปหกอะครับ <laughs> ผมมาของแท้ ไปดูในเกมสองเนี่ยครับเดี๋ยวจะสุ่มหา อี เอ็กซ์ หน่อยแล้วกันนะ มาครับโอ้โห ก็ยังมีไอ้ฟี่ติดมานะแต่ก็ยังมีโอเด้งพวกรีเจนนะครับก็ได้อยู่นะตอนนี้ก็ตามสภาพแรงนะครับ ทหารกล้าบิสกิตออกมาเป็นไงโอ้โหไถไถไถโอ้โหโดนเฉียวๆยังครึ่งหลอดนะครับ แรงจัดในจังหวะนี้ หาจังหวะนะ จะตายให้ได้ดูแจงก็ชืบดอทครับแล้วก็สวนไปด้วยจิ้มไปด้วยหักพี แตกเข้าไปครับโอ้โหหงายท้องจังหวะนี้ <laughs> ฟริน อืมจะไปไหนโอเด้งรอเขาลุกนะครับเดี๋ยวไถออกเลยผมอะไม่ต้องห่วงไถมันเลยนี่ทหารกล้าบิสกิตเรียกมาอีกอืมไงยังไม่หนำใจตัวเดียว <laughs> เรียบร้อยแตกครับ อะไรทำอะไรกูได้ฮะ อื้อตีเข้าไปตีให้ออกธงโอ้โห มันแรงจังวะ มันฟันผมไปสองฉับนะไส้ติ่งเคลื่อนเลยโอ้โหโคตรแรง การตายไม่เด้งเลยนะรีบเกิด อย่าให้กูรู้นะ <laughs> โอ้แม่งปาด หูปาดที่เพื่อนหายเหรอทหารบิสกิตออกมาออกมาอีกบิสกิตอืม ยังไม่หมด แต่ผมจะแทงมันนะ แทงไม่ได้หักคลีนี่นี่โอ้โหแม่งดอทได้ ทหารบิสกิตไถมันไปนี่โอ้โห damage damage จัดจ้านมากเลยครับแคคเกอร์โอ้โห เจออัดมุมเข้าไปครับสิบแปดหมัดเมื่อกี้โอ้โห ทหารก็โคตรโหด <laughs> เรียกได้ไม่จำกัด ถ้ามันแตกอาจจะเรียกได้ไม่จำกัดนะแบบว่า ทำให้เราแตกปุ๊บเรียกออกมาอย่างเงี้ยไถไปเรื่อย โอ้ยช็อตช็อตอย่างเงี้ยต้องไถมันไปดิโอ้โห ผ่านมันไปได้ไงวะอื้อตีไปโอ้โหโดนคามินาเระแตกครับบิ๊กมัม โอ้โห จอดไปสิแม่ใหญ่โอ้โหทีมเราอย่างแข็งแกร่งนะครับตอนนี้ อย่างนี้ชนะแบบฟินๆไม่ต้องห่วง โบอาครับจิ้มเข้าไปดิโอ้โหครึ่งหลอดนะครับโอ้โหกูก็โดนครึ่งหลอด แรงจังวะ ไถไปด้วยบิสกิตนี่นี่เป็นไง มันมาอีกแล้วแม่ใหญ่ เออหลบการช็อตของเขาก่อนนะครับ โอ้โหแตกเลยอย่างคมๆงูแชงโคตรแรงอ่ะ โอ้โหสี่หมื่นเนี่ยจิ้มไม่ได้ไงวะน่ะ โอ้โห โอ้โหนี่มันแชงฝั่งตรงข้ามชัดๆโคตรแรง เดี๋ยวรอจังหวะนะครับจิ้มเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหจิ้มไปด้วยฮักคลีนะครับ เกือบแตกนะครับทหารบิสกิตไถมัน โอ้โหจบไปที่ สี่หนึ่ง นะครับชนะอีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้แชงแบกจัดนะครับผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรแบกจัดจัด ดูผลงานของผมเนี่ยครับโอ้โห โอ้คิวไปสามนะครับแชงแม่งคิวไปสิบเลย <laughs> โคตรโหด แม่งจิ้มนี่ก็สี่หมื่นห้าหมื่นโอ้โหไปดูเกมสุดท้ายหน่อยครับผม มาครับผมกับแคคเกอร์กับด่านเรือพังนะจะเล่นให้ดูตาสุดท้ายนะครับก็จะประมาณนี้ครับ หลายคนอาจจะเล่นเป็น main ตัวนี้ก็เล่นได้เก่งมากเลยนะผมเคยเห็นคนที่เขาเล่นแคคเกอร์เก่งๆอ่ะเก่งมากเลยนะครับแบบ สู้ อี เอ็กซ์ ได้หลายตัวเลยนะ ชึบดอทไปก่อนครับเนี่ยเห็นไหมอย่างน้องเนาก็ยดอทไปบอกผมเนี่ยเห็นไหมครึ่งหลอดไปแล้ว ทิ่มก็ไปได้หักคลี หงายท้อง ตีไปด้วยบิสกิตโอ้โหเรียบร้อยครับเจอบิสกิตปล่อยสิบแปดหมัดเข้าไปครับเมื่อกี้เฮ้ยตัวอะไรวะโอ้ย กูเห็นนะแต่แต่กูไปกดดอท ลืม ถอยมาก่อนครับ โอ้โหหาเลือดเก็บก่อนนะโดนบางว่ะ เอ้ยเลือดเลือดเลือดเห็นแล้วหิว ขอกินไก่หน่อยเพื่อนอืม ชิมชินดิ จังหวะนี้รอก่อนครับ ถอยมาก่อนครับ โอ้ skill มาแล้ว แทงเข้าไปด้วยฮาคริโอ้โห เป็นไง ปล่อยทหารบิสกิตไปอีกครับ อืม เออ อุ้ย ติดแข็งครับ แต่ก็หายอย่างไวนี่เป็นไง ไถต่อ แล้วก็ไถต่อเนื่องครับ เป็นไง ไถต่ออีกครับ อือหือ มันจริงๆ โอ้โห ตีไปด้วยฮาคริครับ อือหือ ไส้ติ่งแตกไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่กะมาเติมก็เรียบร้อยสิ อุ้ยไคโดนั่น ไคโดขี้เมาเนี่ยเหรอ จิ้มไปด้วยฮาครินี่ โอ้โห ครึ่งหลอดครับ จังหวะนี้ ครึ่งบ้าเลยไม่ถึงครึ่งด้วย นี่ไถไป อืม โอ้ย นี่มัน โอ้โห มันวาร์ปมันตี มันเหนือเมฆ ถอยมาก่อนครับ ตีโอ้โห ตีบิสกิตกูแตก กูก็เกือบแตก โอ้โห ทหารกล้าบิสกิต อืม ไง บินเข้าไป <laughs> แม่งถ่ายแม่งเล่นมันอยู่นะ เอาจริงๆนะแคคเกอร์เป็นตัวที่เล่นมันมากเลย โอ้โห คิวอีกแล้วครับ แตกไปอีกแล้วครับคุณคม อะไรมาติดช็อตอะไรตีธรรมดา นี่ซัดเข้าไปเบะ รอลุกนะครับจังหวะนี้ แทงไปด้วยฮาครีครับ โอ้โห ไส้ติ่งแตก แล้วก็จิ้มไปด้วยบิสกิต เรียกมาอีกทหารบิสกิต โอ้โห แม่งฟินว่ะ เอ้ย แม่งเล่นมันว่ะ ผมเข้าใจแล้ว หลายคนชอบเล่นแคคเกอร์ ผม พอผมได้ปั้นถึงเลเวลเก้าสิบก็มาลองเล่นดู ผม ผมเข้าใจทุกคนแล้ว ไม่เล่นมันอ่ะ <laughs> ตีเอาไว้ นี่ โอ้โห แล้วไม่มีการตายด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ดอทปั๊บ เอ้า ทำไมดอทไม่ติด โอ้โห ดอทไม่ติดนะครับ ชะตาขาดนะ มันเป็นพื้น slope นะเมื่อกี้ ผมเห็นเคาน์เตอร์แล้วครับ ผมก็จะดอทนะ ขออนุญาตเอาโรเจอร์มาครับ สิบวิสุดท้าย วิ่งไปเลยนะครับ อืม ชาร์จครับ คามิซารุครับ โอ้โห หงายท้อง แล้วกูโดนอะไรเนี่ย ตุ๊กตา เฮ้ย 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 โอ้โห มัวแต่โม้ครับ สามต่อสองก็แพ้นะครับ เกมสุดท้าย โอ้โห กดสติ๊กเกอร์ยิ้มกันมาใหญ่ ไอ้พวกเวร <laughs> โอ้โห พลาดนะครับ เกมสุดท้ายโดน ผมมาตายวิสุดท้ายด้วยแหละ มาตายสิบวิสุดท้ายนะ ก็เลย แพ้ครับ อย่างที่เห็นเลย <laughs> ธรรมดาครับ มีแพ้มีชนะนะครับ เกมอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เล่นให้สนุกครับ คิวไปสี่ยึดไปศูนย์นะครับ โอเคก็จบไปครับสำหรับการรีวิวแคคเกอร์ ทุกคนว่าเป็นไง โอ้โห ผมเข้าใจความ เข้าใจคนที่เล่นแคคเกอร์แล้ว ที่คนชอบเล่นกันนะ โอ้แม่งมันอย่างนี้นี่เองนะ งั้นผมขอตัวไปเล่นมันต่อแล้วกันนะครับ <laughs> เริ่มติดลมแล้ว โอ้โห เล่นมันจริงๆครับแคคเกอร์ ถึงว่าหลายๆคนจับเอามาเป็น main นะ โอ้โห ถูกใจจอร์จจริงๆ โอเคครับมันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เนี่ยเห็นไหม ผมพยายามกลับมาลงคลิปแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับผม